อ่ะก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับเกมศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์ก็ปรากฏว่าทางเมืองแมนเชสเตอร์ในค่ำคืนวันนี้ก็เป็นสีฟ้านะหลังจากที่แมนซิตี้ครับก็เอาชนะ Nohn United ไปได้ไม่ยากไม่เย็นฮะชนะไปหกประตูต่อสามครับก็ซิตี้ซัดกันไปคนละสองแฮตทริกจากทางฟิลโฟเดนแล้วก็เออร์ลิงฮาแลนด์ฮะส่วนแมนยูก็มาได้ประตูสามลูกนะปลอบใจจากแอนโทนีแล้วก็อองโตนี่มาซิยาวยิงไปสองประตูนะฮะก็ต้องบอกเป็นเกมที่แมนยูได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างจากทางแมนซิตี้เลยนะฮะด้วยระบบทีมของเขาที่แข็งแกร่งมากกว่านะฮะความใจสู้ซิตี้ที่มีมากกว่าระบบการ pressing ที่วิ่งไม่หยุดบีบไม่อยู่บีบไม่หยุดจริงๆนะฮะคือไม่ว่าจะนำกี่ศูนย์ก็ตามจะนำห่างสองลูกสามลูกสี่ลูกซิตี้ก็ยังคงบีบบอลใส่ Nohn United ตลอดเพื่อที่จะทำลายเกมของคู่ต่อสู้ฮะซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีคือซิตี้ไม่มีผ่อนฮะก็อาจจะมีผ่อนบ้างที่จังหวะที่ Nohn United ทำประตูได้ฮะแต่โดยรวมถือว่าแมนซิตี้ เป็นตัวอย่างที่ดีให้ให้ Nohn United ได้ได้ลองนำไปศึกษานะว่าเออจะเป็นทีมของจริงเนี่ยมันจะต้องพัฒนาณจุดไหนบ้างฮะตัวจริงตัวสำรองระบบการเล่นมันต้องทดแทนกันได้ฮะก็ก็แมนยูก็คงต้องพัฒนาต่อไปอีกเยอะนะฮะในค่ำคืนวันนี้นะครับผมอ่ะย้อนกลับไปที่สิบเอ็ดตัวผู้เล่นที่วันนี้ส่งลงสนามก่อนนะฮะวันนี้แมนยูก็ใช้ สี่ สอง สาม หนึ่ง เนาะก็เป็นตัวผู้เล่นที่คิดว่าน่าจะดีที่สุดเท่าที่จะมีนะตอนนี้นะฮะก็มี เด เค อาร์ เนาะเป็นโกนะประกันหลังสี่ตัวลิซันโดมาติเนสจับคู่กับวารานซ้ายเป็นมาลาเซียขวาดาโลแล้วก็คู่กลางเป็นเอ็กเซนกับแม็กโทมิเน่นะฮะตัวรุกสามตัวตรงข้างหน้ามีซานโชซ้ายขวาแอนโทนีบูโน่ตรงกลางแล้วก็หน้าเป้าเป็นมาคันแรดฟอร์ดนะฮะส่วนทางซิตี้มาในระบบ สี่ สาม สาม ฮะมีเอเดสันเป็นโกปากกหลังสี่ตัวฮะมาริโอคานยี่ฮะจับคู่กับนาธานอาเก้ซ้ายแกนเซโลขวาวอลเกอร์ฮะแล้วก็ตรงกลางเป็นเดบอยอินอินคายกุโนกันแล้วก็เบเนโดซินวานะแล้วก็หน้าสามตัวฟิลโฟเดนอยู่ทางด้านขวานะซ้ายเป็นแจ็คเกลิตแล้วก็หน้าเป้าเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์นะฮะก็ต้องบอกว่าเกมอย่างในครึ่งแรกเนี่ยชัดเจนเลยว่าซิตี้ครองบอลได้เหนือกว่า Nohn United ฮะเข้าจู่โจมได้มากกว่าแล้วก็ได้ประตูขึ้นนำไปถึงสี่ลูกจากเจ้าฟิลโฟเดนแล้วก็แจ็คเกลเอ้ยไม่ใช่เจ้าเออร์ลิงฮาแลนด์ที่ยิงไปคนละสองประตูก่อนในครึ่งแรกนะฮะก็ต้องบอกว่าเกมในครึ่งแรกเนี่ยแมนยูคือ เก็บบอลไม่ได้เลยนะฮะคือแมนยูเนี่ยไม่วิ่งไล่บอลแล้วก็พยายามจะที่สังเกตนะก็คือพยายามจะหาจังหวะในการดักบอลจังหวะที่ซิตี้เนี่ยอาจจะเสียแล้วก็พยายามจะสวนกลับซึ่ง มันแทบจะไม่เกิดขึ้นเนี่ยเพราะว่าซิตี้เขาครองบอลเหนียวมากแล้วก็นักเตะทุกคนขยับหาช่องเดี๋ยวจ่ายบอลออกข้างเดี๋ยวจ่ายบอลทะลุขึ้นหน้ากองกลางช่วยกันบีบมีตัวนึงเข้าตัวนึงซ้อนบีบหน้าบีบหลังคือจนทำให้ Nohn United เนี่ย เก็บบอลไม่ได้ครับอีริกเซนบรูโน่แม็กโทมิเน่ไม่ได้เลยริมเส้นสองฝั่งแอนโทนีไอ้เจ้าซานโชพอบทจะได้บอลกึ๊บได้ไม่กี่จังหวะก็โดนกระแทกแซะออกไปหรือไม่ก็โดนซ้อนจนแบบ ไปต่อไม่ได้มาคัสแรชฟอร์ดในครึ่งแรกก็แทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะนอกจากพยายามไล่วิ่งเหยาะๆๆๆนะฮะก็ต้องบอกว่าเกมเป็นของแมนซิตี้เลยนะลูกแรกเนี่ยก่อนลูกแรกเนี่ยก็เกือบโดนยิงตั้งแต่ในช่วงประมาณ สองสาม นาทีแรกแล้วก็โดนบอม ยิงแบบกระหน่ำยิงอ่ะแต่ว่าไปติดเดเกอามั่งติดไอ้เจ้าสกอตแม็กโทมิเน่มั่งฮะแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่รอดนะคือ อย่างที่บอกเราคุยกันตอนพักครึ่งไปผมมองว่าในช่วงครึ่งแรกเนี่ย ต้นเกมเนี่ย ประมาณสักยี่สิบกว่านาทีแรกเนี่ยแมนยูเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นบทบาทของเออร์ลิงฮาแลนด์เยอะแต่เชื่อว่ากองหลังอย่างมาร์ติเนสอย่างวารานเนี่ยก็ค่อนข้างจะกังวลภาวะพะวงกับฮาแลนด์พอสมควรนะในจังหวะออกตัวเนี่ยโอ้โหคือต้องบอกว่าฮาแลนด์ดีกว่าเยอะนะฮะแล้วก็พอภาวะพะวงฮาแลนด์มากเกินไปก็ทำให้ช่องว่างมันเกิดขึ้นลูกแรกฟิลโฟเดนก็วิ่งขึ้นไปเพื่อนเปิดเข้ามาก็ปาดเท้ายิงเข้าเสาแรกไปเดกอาถึงกับขาตายเดียวอันนี้ต้องยอมรับว่า คือนักเตะแมนซิตี้ยิงดียิงคือแบบแม่งยิงเฉียดเข้าเสาอ่ะคือผมว่าคือแมนยูอ่ะเวลาจะเห็นนักเตะยิงไงชอบยิงตรงอย่างเช่นมาคาร์แรชฟอร์ดอย่างเงี้ยชอบยิงตรงประตูตรงกลางประตูนักเตะหลายๆคนของ Nohn United เนี่ยชอบยิงตรงกลางประตูแต่ว่าของแมนซิตี้ที่ผมสังเกตเห็นนะคือมันจะชอบยิงยิงแบบเบียดเสาเข้าไปหรือไม่ก็แบบยิงเข้ามุมไปเลยอ่ะคือแบบไม่เสาไม่คานเนี่ยแมนซิตี้จะชอบยิงเฉียดอย่างนี้ถือว่าโอ้โหยิงในจุดที่ สกัดลำบากแล้วก็โกรับลำบากมากๆเลยนะฮะก็พอโดน หนึ่งศูนย์ ไปแมนยูก็ทำอะไรมากไม่ได้แล้วก็โดนมาเรื่อยๆนะโดนเออร์ลิงฮาแลนด์ยิง สองศูนย์ นะน่าจะเป็นถ้าจำคือยิงเยอะจนแบบเริ่มจำไม่ได้ก็รู้สึกจะเป็นจังหวะที่เสียลูกเตะมุมมั้งแล้วก็แมนยู แมนยูเนี่ยรู้สึกตอนนั้นวารานจะเจ็บแล้วก็พอไม่มีตัวประกบฮะใช้ไอ้เจ้าคริสเอริกเซนมาประกบเออร์ลิงฮาแลนด์ก็สุดท้ายบอลเตะมุมเข้ามาที่จุดนัดพบฮาแลนด์ก็วิ่งขึ้นไป take ตัวขึ้นโหม่งฮะก็เหนือกว่าทางสกอตแม็กโทมิเน่นี่เป็นฟุตเลยทีเดียวฮะก็โหม่งเข้าไปมาเลเซียจะสกัดออกมาแต่ก็บอลมันเข้าไปเต็มใบแล้วนะก็เลยนำ สองศูนย์ ฮะหลังจากนั้นเนี่ยก็ ก็ต้องบอกมาเรื่อยๆดีกว่าสำหรับทางแมนซิตี้นะฮะก็แมนยูพยายามจะดันขึ้นสูงไปบุกแต่ก็เสียบอลโดนสวนกลับขึ้นมาฮะก็โดนลูกสามจากเออร์ลิงฮาแลนด์อีกนะฮะก็เป็นเควินเดอบรอยที่โยนบอลเข้าไปฮะมีวารานประกบอยู่แต่วารานวิ่งไม่ทันละคือ แฟนบอลหลายๆคนคงเห็นแหละแบบโอ้โหพอเดอบรอย โยนเข้าไปฮะ cross เข้าไปบอลนี้แบบตกไปที่จุดนัดพบแล้วก็ขาของเออร์ลิงฮาแลนด์เนี่ยยื่นมาแล้วแล้วก็ปุ๊บ สกิดเอาบอลเข้าไปแล้วยิงเข้าเสาแรกเลยนะคือต้องบอก เด เค อาร์ คือแบบแต่ละลูกที่โดนแมนซิตี้ยิงอ่ะขาตายหมดเลยฮะแล้วก็มาโดน สี่ศูนย์ ในช่วงก่อนหมดเวลานะจากจังหวะโดนโดนสวนกลับนี่แหละอีริกเซนพยายามจะเบรกเควินเดอบรอยไว้ก็เบรกไม่อยู่ฮะคือนักเตะแมนซิตี้แม่งล้มโคตรยากเลยฮะเบร์นาโดเดอบรอยฟิลโฟเดนคือแบบ ยากอ่าแล้วก็พอสุดท้ายก็จ่ายเข้าไปที่ฮาแลนด์ฮาแลนด์ก็ตบกลับเข้ามาให้ไอ้เจ้าฟิลโฟเดนครับยิงเข้าไป สี่ศูนย์ นะโดยที่ในครึ่งแรกแบ็กสองฝั่งของแมนยูไนเต็ดก็โดนใบเหลืองไปทั้งมาเลเซียแล้วก็ดาโลนะเพราะว่าก็เอาไม่อยู่อ่ะคือจังหวะพริ้วจังหวะการเข้าทำของซิตี้ดีกว่าทำให้แมนยูต้องพยายามเบรกด้วยเกมเกมตัดฟาวนะอย่างลูกดาโลก็เสียเหลืองง่ายไปหน่อยตั้งแต่ตอนสองนาทีแรกส่วนลูกมาเลเซียเนี่ยอันนี้เข้าใจได้เพราะว่าไอ้มาคัสแรชฟอร์ดแม่งจ่ายบอลเสียบอลสั้นเกินไปทำให้มาเลเซียต้องตัดฟาวฟิลโฟเดนนะครึ่งแรกก็เลยจบที่ สี่ศูนย์ นะคือ คือมาดูในครึ่งแรกเนี่ยก็มันค่อนข้างชัดเจนแหละว่าแมนยูน่าจะกลับมาค่อนข้างยากแล้วล่ะเพราะว่าถ้าเป็นทีมอื่นมัน ขนาดเบรนท์ฟอร์ดยังกลับมาไม่ได้เจอแมนซิตี้แล้วเล่นแบบในครึ่งแรกมันก็เลยแบบเออคงคงลำบากแล้วแหละที่จะกลับมาก็เอ่อเชื่อว่าแฟนบอลหลายๆคนผมเองก็ตามก็ลุ้นแค่ว่าในครึ่งหลังเนี่ยมึงสู้ให้มันเต็มที่เท่านั้นก็พอนะก็พอมาในครึ่งหลังเนี่ย แมนยูไนเต็ดครับก็เปลี่ยนตัวผู้เล่นคนจริงๆแมนยูเปลี่ยนคนแรกไปตั้งแต่ในครึ่งแรกนะนั่นก็คือเอาลินเดเลิฟลงมาแทนวารานที่เจ็บนะฮะแล้วก็ในช่วงต้นครึ่งหลังก็เอามาเลเซียที่โดนใบเหลืองเนี่ยออกไปแล้วก็ส่ง ลุคชอขึ้นมาซึ่งก็ยังเป็นทางแมนซิตี้นี่แหละที่ครองบอลได้เหนียวแน่นนะคือแม้ว่าเปอร์เซ็นต์การครองบอลแมนยูจะดูเหนือกว่าแต่ว่าจังหวะการเข้าทำเนี่ยก็ยังไม่ จังหวะการประสานงานอ่ะยังดูไม่ค่อยยังไม่ค่อยเฉียบคมมากสักเท่าไหร่คือคือจังหวะที่แมนยูจะสวนหลายๆครั้งเนี่ย แมนยูเนี่ยต่อบอลไม่กี่จังหวะปุ๊บจะโดนซิตี้เนี่ยบีบเข้าหาแล้วแล้วพอบีบเข้าหาปุ๊บแป๊บเดียวเสื้อสีฟ้าเต็มแดนของซิตี้เขาเลยทำให้แมนยูไนเต็ดก็ทำได้แค่เคาะบอลไปมาฮะจังหวะจะหาจังหวะง้างเท้ายิงเนี่ยมันก็แทบจะไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะฮะก็มาได้ลูกเหมือนยิงคือจะไม่เชิงผีจับยัดก็ตามก็เป็นแอนโทนีเนี่ยแหละที่ได้บอลตัดเข้าในแล้วก็ยิงปั่นโค้งเข้าไปตามมาห่างๆ สี่หนึ่ง นะฮะ คือมันก็เป็นช่วงที่ซิตี้เขาผ่อนเกมด้วยแหละแล้วก็พอหลังจากนั้นพอโดน สี่หนึ่ง ปุ๊บแป๊บเดียว แม่งกลับมาครองบอลเร่งเครื่องอีกครั้งหนึ่งก็ได้มาอีกสองประตูนะฮะก็ได้มา ห้าหนึ่ง จากเออร์ลิงฮาแลนด์นะฮะที่ก็ต้องบอกเป็นการเข้าทำของซิตี้ที่ต่อบอลกันเอาจริงต่อบอลไปมาแล้วแมนยูพยายามจะใช้กับดักล้ำหน้าไงแต่ว่าแหม ดันแบบยืนห้อยนักเตะของแมนซิตี้ตลอดคือแบบกับดักล้ำหน้าคือแบบเตรียมกันไม่ดีฮะก็เลยแบบทำให้หลุดพลาดให้ซิตี้เขาเขาได้ประตูมาเรื่อยๆอย่างลูกที่ฮาแลนด์ยิงได้ก็ต่อบอลกันสวยงามครับจนสุดท้ายก็เป็นซิไอฮาแลนด์ยิงเข้าไปที่กลางประตูเลยแล้วก็ลูกที่หกก็เป็นลูกที่เช็ครับหน้าพลาดฮาแลนด์ก็ไหลให้โฟเดนหลุดเข้าไปยิงแล้วดูโฟเดนยิงดิแม่งไม่ยิงเข้าเสาไกลแม่งยิงเข้าเสาแรกเลยแล้วโฟเดนแม่งชอบยิงเข้าเสาแรกแล้วยิงแม่นยิงคมนะก็ต้องโอ้โห คือแบบเป๊ปแม่งสอนสอนลูกทีมจบสกอร์ดีมากคือคือจังหวะยิงเบียดเสานี่แบบทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะฮะก็พอโดนนำ หกหนึ่ง ก็ก็ต้องชมแมนยูนะว่า ก็ก็ไม่ถอดใจอ่ะก็ตอนก็เปลี่ยนนักเตะหลายๆคนลงมาครับไม่ว่าจะเป็นเฟร็ดคาเซมิโร่นะถอดแรดฟอร์ดออกไปนะฮะถอดแรดฟอร์ดนะเอามาซิยาวลงมาเอาอ่าสกอตแม็กโทมิเน่เอาคาเซมิโร่ลงนะเอาซานโชที่ก็โชว์ฟอร์มไม่ออกเอาเฟร็ดลงไปนะก็จะได้เห็นเฟร็ดจับคู่กับคาเซมิโร่เหมือนในเกมทีมชาติบราซิลนะฮะก็ เฟร็ดลงมาผมว่าก็ดีนะจังหวะเชื่อบอลแม่งก็กล้ากล้าขึ้นไปลุยเอาจริงเฟร็ดมันก็ทำได้ดีเลยแหละในช่วงประมาณยี่สิบกว่านาทีที่เฟร็ดมันลงมานะในขณะที่มาซิยาวก็ค่อนข้างโดดเด่นจังหวะที่ แปะบอลให้เพื่อนถือว่าก็โดยรวมนะทำได้ค่อนข้างดีฮะแล้วก็ทำมาได้ถึงสองประตูนะจากลูกแรกที่ ก็เป็นลูกที่เฟร็ด ได้บอลนะเข้าในกรอบเขตโทษแล้วก็ยิงยัดเข้าไปเอเดอร์สันปัดมาเข้าทาง มาซิยาวกระโดดพุ่งโหม่งก็ตามมา หกสอง แล้วก็ เป็นมาซิยาวที่โดนจอกาเซโร่ครับ ตัดฟาวไปในช่วงที่กำลังจะพลิกตัวเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วก็เป็นมาซิยาวที่ลุกขึ้นมายิงตามมา หกสาม ฮะแต่ก็ทำได้เท่านี้ฮะจบเกมก็เป็นแมนซิตี้ที่ชนะแมนยูไปหกประตูต่อสามฮะก็เป็นเกมที่ ไม่ยาก ไม่ยากสำหรับทางแมนซิตี้เลยฮะซิตี้เล่นดีกว่า Nohn United ค่อนข้างมากนะครับผมในทุกๆตำแหน่งระบบการเล่นดีกว่าแมนยูเลยส่วน Nohn United เนี่ยก็ก็ต้องบอกว่า อย่างน้อยอ่ะใจก็ยังสู้แม้ว่าจะโดนยิงนำห่างก็ตามนะครับนะครับผมแล้วก็วันนี้ได้เห็นข้อผิดพลาดหลายๆอย่างนะคือผมยังมองว่าส่วนตัวนะ ว่าแมนยูเนี่ย คือตอนนี้มันเป็นเป็นช่วงที่เราอ่ะต้องต้องพัฒนาปรับปรุงทีมนะแล้วคือการที่จะสู้กับแมนซิตี้สู้กับลิเวอร์พูลสู้กับอาร์เซนอลทีมที่แบบ pressing เก่งๆรุกเก่งๆเนี่ยแมนยูไม่ควรจะต้องใช้กลยุทธ์แบบว่ารับแล้วรอสวนกลับคือถ้าคุณซ้อมแบบได้ถึงจริงๆ pressing หนักๆบีบสู้กับเขาเนี่ยมันจะทำให้เกมเนี่ยมันไม่ทิ้งห่างขนาดนี้เพราะว่าถ้าเราไม่ไม่ตัดบอลแล้วสวนกลับได้แบบแม่นยำจริงๆนะเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเนี้ยโดนเขาดักไปได้หมดฮะถ้าแมนยูผมยังวาดวาดวาดภาพเอาไว้นะว่า ถ้าแมนยูอาจจะสักปีหนึ่งสองปีอย่างเงี้ยถ้าพัฒนาทีมขึ้นมาแบบความฟิตของนักเตะไม่ว่าจะเป็นตัวหลักตัวสำรองระบบการทีมที่ เล่นเข้าขากันมากขึ้นอ่ะการจ่ายบอลแม่นยำการหาช่องมากดีมากขึ้นและ pressing ให้มันหนักหน่วงมากขึ้นมากกว่านี้เนี่ยจะทำให้แมนยูไนเต็ดผมว่าน่าจะพอสู้กับแมนซิตี้ได้เพราะถ้า สมมติเจอกับแมนซิตี้ไม่ว่าจะเป็นครั้งไหนๆนะถ้าจะมาเล่นรอรับและสวนกลับอ่ะบอกเลยว่าโอกาสแพ้มันก็ค่อนข้างเยอะมากกว่าเลยทีเดียวเพราะว่าดูตัวจบสกอร์ของซิตี้อ่ะมันไม่ได้มีแค่ตัวสองตัวแม่งทั้งทีมจริงๆหน้าสามตัวกลางสามตัวจบสกอร์ได้หมดนะฮะก็เป็นเป็นเรื่องที่ Nohn United ต้องพัฒนานะครับผมคือใจอ่ะสู้ในระดับหนึ่งนะแต่ว่าระบบทีมแมนยูก็ต้องพัฒนาอีกเยอะนะตัวสำรอง ยังยังต้องพัฒนาการทดแทนตัวหลักได้อย่างกองหลังตอนนี้ถือว่ามีปัญหานะพอวารานเจ็บเข้าไปปุ๊บเหลือลินเดเลิฟคนเดียวแบ็คขวาดาโลโดนใบเหลืองไปตั้งแต่ครึ่งแรกครึ่งหลังดาโลมันก็เลยประคองตัวฮะก็คือคือไม่ได้เข้าบอลฉงฉางก็ทำได้ดีในระดับหนึ่งแต่ว่าตอนนี้วันวิซาก้าพอเล่นเกมลุกไม่ได้แม่งก็หายไปจากสารระบบเลยไม่มีตัวสำรองที่จะมาทดแทนทางฝั่งทั้งฝั่งขวาฝั่งแบ็กซ้ายเนี่ยมาลาเซียเล่นไม่ออกโดนใบเหลืองยังดียังมีลุคชออยู่นะฮะแต่ก็ก็ต้องก็ต้องหาตัวผู้เล่นมาเสริมหรือว่าต้องดันผู้เล่นคนที่สามารถทดแทนได้เนี่ยขึ้นมาบ้างนะครับผมเพราะถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็จะมีปัญหาว่าเวลาต้องแก้เกมเกมรับรั่วอย่างเงี้ยไม่มีตัวสำรองขึ้นมาแทนแมนยูก็จะมีปัญหานะส่วนแดนกลางเนี่ยก็ก็ยังไม่ลงตัวมากสักเท่าไหร่คาเซมิโร่เนี่ย ก็ยังไม่สามารถยึดตัวจริงจากสกอตแม็กโทมิเน่ได้เราจะเห็นได้ว่าหลายๆจังหวะเนี่ยบางจังหวะคาเซมิโร่เนี่ยผมมองว่าจุดเด่นเนี่ยที่ที่เห็นนะก็คือหนึ่งจังหวะที่ตัดบอลแทงบอลขึ้นหน้าเนี่ยคาเซมิโร่กล้ามากกว่าทางสกอตแม็กโทมิเน่ฮะแต่ว่าก็มีหลายๆจังหวะที่ กว่าจะออกบอลได้กว่าจะจ่ายได้ก็มักจะโดนคู่ต่อสู้ที่ pressing หนักๆอย่างแมนซิตี้เนี่ยหรืออีกหลายๆทีมเนี่ย pressing เข้าหาก็จะทำให้คาเซมิโร่เนี่ยจ่ายบอลเสียได้เหมือนกันนะครับผมเออก็ถือว่าเป็นแดนกลางที่ยังต้อง tuning หาจุดที่ลงตัวนะครับผมคริสเอริกเซนวันนี้ ก็เขาคงเต็มที่แล้วแต่บอลมาไม่ถึงแล้วก็โดนซิตี้บีบแบบจนแบบเล่นลำบากเช่นเดียวกับบรูโน่ เฟร์นันเดสครับส่วนแรชฟอร์ดผมว่าอ่า effort วันนี้ความมุ่งมั่นยังดูน้อยไปหน่อยเมื่อเทียบกับมาซิยาวที่ลงมาในครึ่งหลังนะส่วนซานโชก็ไปไม่รอดจริงอ่ะโดนโดนดักไว้คนสองคนเพื่อนขึ้นมาเติมไม่ทันนะแล้วก็ทำให้จังหวะสวนกลับมันก็เสียไปหลายๆครั้งนะครับผมแอนโทนีเนี่ยเอ่อถ้าไม่นับลูกที่ยิงประตูได้เนี่ยจังหวะการประสานงานกับเพื่อนเนี่ยถ้าถ้าทำได้ดีมากกว่านี้นะก็น่าน่าจะดีอ่ะก็หลายๆจังหวะน่าจ่ายนะแต่ว่าก็ยิงไปก็ก็ไม่ได้ผิดอะไรแต่ว่าก็ คงต้องให้ให้เวลากับอีริกเทนฮากกับการจูนนักเตะของแมนยูไนเต็ดชุดนี้ให้เล่นกันเข้าระบบมากขึ้นนะอันนี้ผมมองในในพยายามมองที่จะเป็นเชิงบวกมากมากขึ้นนะก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวหลังจากจบเกมนี้ไปเนี่ย แมนยูจะต้องซ้อมอีกหนักมากน้อยแค่ไหนนะเพราะว่าก็มีปัญหาในทีมที่อยู่ที่ความเข้าใจกันค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยทีเดียวฮะเมื่อเจอกับของจริงอย่างแมนซิตี้นะครับผมส่วนในโปรแกรมนัดถัดไปของ Nohn United ครับเอ้ยเดี๋ยวไปดูตารางคะแนนนิดนึงฮะตารางคะแนนนะตอนนี้เนี่ยซิตี้ก็เลยตอนนี้ยังอยู่อันดับที่สองครับแต่ว่าไล่จี้อาร์เซนอลเหลืออยู่แค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นเองฮะและที่สำคัญโอ้โห ประตูได้เสียบวกไปยี่สิบประตูฮะโคตรโหดเลยทีเดียวนะฮะส่วนแมนยูเราก็ยังอยู่อันดับที่หกครับมีสิบสองคะแนนเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เดี๋ยวเกมหน้านะฮะเตะวันอาทิตย์ เอ่อแมนยูก็จะเจอกับทางเอเวอร์ตันนะครับผมส่วนทางซิตี้ก็จะ เอ่อเล่นในบ้านครับเจอกับทางเซาท์แฮมป์ตันนะฮะส่วนเอ่อ Nohn United กลางสัปดาห์นี้จะมีฟุตบอล ยูโรปาลีกฮะรอบแบ่งกลุ่มเกมที่สามนะครับผมก็แมนยูจะต้องบุกไปเยือนทางออโมเนียนิโคเซียนะครับผมที่ไซปรัสนะคะเตะเตะคืนวันพฤหัสนี้ตอน ห้าทุ่มสี่สิบห้านาทีนะฮะดูได้ผ่านทาง beIN Sport Connect นะครับผมนะก็ก็ต้องก็ต้องยอมรับตรงๆว่าวันนี้สู้ทางแมนซิตี้ไม่ได้นะครับผมเออและที่สำคัญเดี๋ยววันนี้นะฮะเดี๋ยวดูดิดูสถิติแป๊บหนึ่งวันนี้นอกจากที่ฟิลโฟเดนกับฮาแลนด์เนี่ยยิงกันไปคนละสามประตูคนละแฮตทริกใช่ไหม เดอะบอยซัดไปสองแอสซิสต์ฮาแลนด์ซัดไปสองแอสซิสต์นะฮะเดี๋ยวไปดูสถิตินิดนึงดาวซันโวตอนนี้เนี่ย ฮาแลนด์ยิงไปทั้งหมดสิบสี่ประตูนะทิ้งห่างอันดับสองอย่างแฮร์รี่เคนไปเจ็ดลูกแล้วว่านี่มึงเพิ่งเตะไปกี่เกมเนี่ยมึงเตะไปแปดเกมเองโอ้โหยิงไปได้ขนาดนี้แล้วก็เควินเดอบรอยครับแอสซิสต์มากที่สุดไปถึงแปดลูกฮะรองลงมาก็ไม่ใช่ใครครับเบรนาโดซินวาที่จ่ายไปถึงสี่ลูกเหมือนกันครับเป็นต้องบอกว่าเป็นทีมที่แม่งครบเครื่องจริงๆนะสำหรับทางแมนซิตี้ในฤดูกาลนี้นะครับผม นะมาคอมเมนต์กันหน่อยดีกว่านะฮะ คุณปาบอกว่าเสียดายจริงๆแต่อย่างน้อยก็ยิงได้สามลูกก็โอเคแล้วก็ยังดีที่ใจยังสู้ไม่ถอดใจแพ้เหมือนเกมที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดฮะคุณทียูบอกที่จริงแล้วครึ่งหลังก็มีโอกาสที่จะได้มากกว่านี้เพราะว่าซิตี้เปลี่ยนตัวออกหมดแล้วนะครับผมอ่ะก็ก็เป็นไปได้ฮะก็ซิตี้เขาพยายามจะ rotation นักเตะดูคือดูได้ชัดเจนเลยว่าซิตี้ระบบทีมแม่งดีมากดูขยันอย่างดาวรุ่งอย่างโคพาวเมอร์ ที่มาเล่นฝั่งซ้ายอ่ะคือแม่งเล่นอย่างไอ้แบ็กซ้ายเหมือนกันของของทางอ่าซิตี้อ่ะผมจำชื่อไม่ได้นะที่ลงเล่นเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงอ่าไอ้เจ้าที่ลงเล่นมาเซกิโอโกเมสไอ้แบ็คขวาเงี้ยเซกิโอโกเมสเงี้ยลงมาเล่นแบ็คแม่งก็เล่นได้ดีเอ่อจูเลียนอัลวาเรสอันนี้ชัดเจนอยู่แล้วเล่นได้ดีฮะโคพาวเมอร์เล่นฝั่งฝั่งฝั่งซ้ายของแจ็คกิลลิตเล่นประสานงานกับเพื่อนได้โคตรดีเลยบอกโอ้โหเฮ้ย แม่งเคี่ยวจริงว่ะแมนซิตี้ฮะคือเล่นดีทั้งตัวจริงทั้งดาวรุ่งทั้งตัวสำรองเลยนะฮะ วันชัยบอกว่าดีกว่าแพ้ หกศูนย์ ครับอ่าเห็นด้วย ถ้าเล่นยูโรปาลีกผมบอกผมขอให้ถล่ม หกศูนย์ อ่าทำไมไม่เอาโรนัลโดลงทำไมต้องเอาเฟร็ดลงด้วยครับเอ่อผมว่าเอ่อเขาคงอยากลองทีเนี่ยเพราะว่ายังไงโรนัลโดปลายปีนี้สิ้นปีนี้ก็ไม่อยู่กับ Nohn United แน่นอนฮะอย่างน้อยเอาเฟร็ดลงเนี่ยมันมีตัวเลือกให้ได้ลองไงว่าเออถ้าสมมติว่าเอ่อคู่ของแม็กโทมิเน่กับไอ้เจ้าคริสเอริกเซ่นเนี่ยไม่ work ในสถานการณ์แบบนี้แล้วถ้าเป็นคาเซมิโร่กับเฟร็ดที่เล่นกันในทีมชาติล่ะจะเป็นยังไงซึ่งผมยังมองว่าวันนี้ไอ้เฟร็ดที่ลงมา ยี่สิบกว่านาทีมันเล่นได้ดีนะจังหวะการเชื่อมบอลการเติมเข้ากรอบเขตโทษอ่ะเฟร็ดมันทำได้ดีหลายๆครั้งลูกที่ยิงได้ก็มาจากเฟร็ดนี่แหละที่สอดขึ้นไปในกรอบเขตโทษนะฮะ ผมว่าคงจะยากอ่ะที่จะเห็นโรนัลโดกลับมาเป็นตัวจริงนะเพราะว่าเอาจริงอ่ะสภาพหมดหมดจริงๆโรนัลโดเนี่ยจังหวะ speed ต้นนะจังหวะแบบที่จะต้องแบบไปวัดกับกองหลังคู่ต่อสู้เนี่ยคือไม่ไหวแล้วจริงๆนะหลายๆจังหวะก็ก็ไม่ได้จริงๆฮะแล้วก็จังหวะจะยิงอย่างเงี้ยบางที ควรจ่ายน้องๆบ้างก็ดีปั้นน้องๆบ้างไม่ต้องแบบฝืนยิงเองมากเกินไปนะฮะสำหรับโรนัลโดนะครับ เออผมนึกว่าบอลจะออกจากเอ่อเส้นหลังฮาแลนด์แย่เท้าสกัดเข้าประตูอ่าก็เขาทำได้ดีจริงๆพี่น้องครับผมดูสกอร์คู่ฟอนทาเล่กับซัปโปโรหน่อยครับ ฟอนทาเล่กับซัปโปโรเหรอ คอนซาโด เล่ซัปโปโร ซัปโปโร วันนี้ เดี๋ยวนะ วันนี้คอนซาโดเล่ซัปโปโรเอาชนะคาวาซากิฟอนทาเล่ไปสี่ประตูต่อสามนะครับผมอ่าก็ถือว่าทำได้ดีกว่านะสำหรับซัปโปโรนะไอ ฟอนทาเล่ก็หลังๆดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะฮะ เอ่อ แล้วเจลีกใครนำไปจ่าฝูงก็น่าจะเอ๊ะถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะเป็นจะเป็น โยโกฮาม่าเอฟมารินอสว่าเออมารินอสทีมเก่าของอุ้มนะฮะก็ นำเป็นจ่าฝูงที่หกสิบสองคะแนนน่าจะคว้าแชมป์ได้ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะฮะ ทำไมแอสตันวิลล่าเสมอแมนซิตี้ได้พอแมนยูยิงเยอะจังคือมันก็มันมันไม่สามารถเทียบกันได้แบบเป็นใบหยัดตยางไงคือบางทีวันนั้นทีมเราเจอด้วยสภาพทีมที่ที่มันต่างกับคู่ต่อสู้อ่ะถามว่าทำไมทำไมเราถึงชนะอาร์เซนอลได้และทีมอื่นชนะอาร์เซนอลไม่ได้มันก็มันก็เทียบกันลำบากเนาะด้วยแท็กติกการเล่นนะวันนั้นสภาพการเล่นสภาพสนามสภาพอากาศมันก็เป็นแบบนี้กำลังใจความสามารถของผู้เล่นวันนั้นอาจจะทำได้ดีวันอีกวันนึงอาจจะทำไม่ได้มันก็มีหลายๆปัจจัยเนาะมันบางทีมันก็เทียบกันค่อนข้างลำบากเนาะ มันก็ไม่ใช่ว่าแมนยูจะแพ้แพ้ซิตี้ หกสาม แล้วมันจะแพ้เสมอไปนัดหน้าเจอเอเวอร์ตันก็อาจจะกลับมาได้ก็ได้นะฮะเพราะว่ามันก็เป็นบทเรียนที่เทนฮากเขาค่อนข้างเรียนรู้ได้ค่อนข้างรวดเร็วนะฮะก็เดี๋ยวต้องรอดูในเกมหน้าที่จะเจอกับเอเวอร์ตันที่ตอนนี้ฟอร์มกำลังดีขึ้นมาด้วยนะฮะ วันนี้ไม่เสียใจครับอย่างน้อยแมนยูยังยังใจสู้เห็นด้วยแมนยูใจสู้เต็มที่แล้วครับก็ต้องบอกวันนี้สู้เต็มที่แล้วแต่ว่าสู้ไม่ได้จริงๆนะฮะ นัดนี้ใครเป็นแพ้รับบาปเพราะโดไม่ได้ลงผมว่าก็ไม่ได้มีใครเป็นแพ้รับบาปหรอกคือต้องชมแมนซิตี้ที่เขาเล่นดีกว่าส่วนแพ้รับบาปเนี่ยผมว่า รวมๆ Nohn United เนี่ยคงต้องกลับไปพัฒนาเรื่องระบบทีมการเล่นความเข้าใจการฟิตความฟิตการ pressing แท็กติกต่างๆเนี่ยก็ก็ต้องพัฒนาปรับปรุงไปเรื่อยๆคือตอนนี้ คือต้องต้องบอกว่ายอมรับว่าแพ้แมนซิตี้จริงๆนะฮะ ฮาแลนด์ฤดูกาลนี้เผลอๆยิงเกินห้าสิบลูกถ้าไม่เจ็บอ่ะเป็นไปได้นะฮะพี่ครับผมบอกแล้วว่าแมนยูโดนถล่มเละอืม เอ่อถ้าครึ่งหลังแมนซิตี้เอาจริงคงโดนสี่สิบศูนย์แน่โอ้โหมันจะขนาดนั้นเลยเหรออืม เอ่อพรีเมียร์ลีกเหลืออีกกี่คู่ครับก็เหลืออีกคู่หนึ่งในคืนวันนี้นะฮะก็จะเป็นทางลีดยูไนเต็ดเจอกับแอสตันวิลล่าครับก็จะเตะตอนสี่ทุ่มครึ่งครับอีกสิบกว่านาทีนี้เองนะครับผมอ่ะโอเคครับประมาณนี้ฮะแล้วก็เดี๋ยวไลฟ์สดแมนยูจะมาเจอกันอีกทีในช่วงกลางเอ่อช่วงคืนวันพฤหัสนะที่แมนยูจะเตะยูโรปาลีกเจอกับทางโอโมเนียนิโคเซียครับตอนนี้ต้องขอตัวไปก่อนครับไปเลียแผลใจนิดนึงฮะเพราะว่าวันนี้โดนหนักเหลือเกินนะครับผมไปก่อนละแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่นะฮะสวัสดีครับ